ตอนบ่ายไปแต่งหน้าที่อาบอบนวดกลางคืนไปร้องเพลง เตี่ยป่วยเขาพยายามฆ่าตัวตายเพราะเขารู้ว่าลูกลำบากแล้วสุดท้ายเขาก็ตายคามือพี่มันไม่รู้จะพูดยังไงมันเหมือนดวงใจมันดับไปแล้วอะ กลับมาเมืองไทยแล้วก็ มาเริ่มต้นในกรุงเทพ เข้ามาเริ่มต้นในกรุงเทพมาอยู่ที่สถาบันเครื่องสำอางตอนนั้นน่ะ น้องเริ่มโต พี่น้องไม่มีกิน พ่อแม่ก็เริ่มแก่ทุกคนลำบากหมด พี่หาเงินเนี่ย เท่าไหร่ก็ ไม่พอค่าหลานไปโรงเรียนไม่พอพี่น้องพ่อแม่เจ็บป่วยเท่าไหร่ก็ไม่พอก็กัดฟันเอาวิ่งทำงานไปไปทำงานกลางคืนไปร้องเพลงตอนบ่ายไปแต่งหน้าที่อาบอบนวดหาเงินตลอดชีวิตเนี่ยลูกหลานสิบคนนะพอเริ่มดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะตอนนั้นนะเตี่ยป่วยเป็นเหมือน อัมพาตครึ่งซีกอะ รักษาเตี่ย รักษาจนอ่อนใจเลยเหนื่อยก็เหนื่อยพี่น้องก็ไม่มีเงินช่วยเตี่ยก็ป่วยเดินพูดไม่ได้ครึ่งซีกเหมือนตายแล้วอะ มีแต่ลมหายใจอะ ที่เราต้องประคับประคองเขาทุกวันเนี่ยแล้วสุดท้ายเขาก็ตายคามือพี่นั่งอยู่ด้วยกันกอดป้อนข้าวแกแล้วแกตายมันไม่รู้จะพูดยังไงมันเหมือนดวงใจมันดับไปแล้วอะดับไปหมดเลยเตี่ยตายทำไงเนี่ยฉันไม่ยอมให้เขาฉีดยาเตี่ยนะ ฉันก็ตีเขาตบเขาตบตบปั๊มให้เขาขึ้นเขาไม่ขึ้นหมอบอกว่า ถ้าไม่ฉีดยาตอนนี้เดี๋ยวฉีดไม่ได้นะเพราะว่า ศพจะแข็ง เราต้องทำใจว่าเตี่ยตายจริงๆแล้วอะถึงยอมให้เขาฉีดฉีดยากันเน่า เตี่ยนะเขาพยายามฆ่าตัวตาย ตอนที่ เขาพยายามที่เขาก็ดุกกระดิกไม่ได้เขาพยายามจะดึงนั่นดึงนี่ออกเขาไม่อยากอยู่ พอเขารู้ว่าลูกลำบากเขาก็ไม่อยากอยู่เขาพยายามจะดึงแรงที่เขามี เราก็ต้องบอกเขาเตี่ยไม่ต้องห่วงมีตัง มีเงินรักษาไม่ต้องห่วง ต้องพูดต้องปลอบประโลมเขาทุกวันน่ะ เพราะเขาอยากตายอ่ะเขาก็พูดอยากตายอยากตายพูดก็ไม่ค่อยชัดแต่เรารู้ต้องกอดเขาไว้แล้วก็เข้มแข็งที่สุดอ่ะทั้งทั้งที่หัวใจมันไม่มีแล้วนั้น พี่บอกเลยว่าพี่นอนร้องไห้ ไม่ไหวจริงๆแต่ว่า มันก็ต้องสู้ ถ้าเราไม่สู้อ่ะ ครอบครัวเราจะเป็นยังไง ต้องร้องไห้อยู่ในห้องมืดๆอ่ะพอออกมาต้องทำตัวเข้มแข็งอ่ะ เป็นอย่างเงี้ยแล้ว สุดท้ายเตี่ยก็ไปเราก็ทำใจว่าดีที่สุดแล้วไม่เคยทำอะไรไม่ดีเตี่ยจากไปก็ไม่ได้เสียดาย ว่าอยากย้อนเวลาวันนั้นวันนี้ไปทำดีไม่ไม่มีเพราะทำดีมาตลอด แล้วก็พอเตี่ยตายเนี่ยคราวนี้ พี่น้องบ้านแตกสลายขาดกันหมด เข้ามาอยู่เทพกันเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ พี่น้องลูกหลานมามาอยู่กันแบบเจ็ดแปดคนในห้องอพาร์ตเมนต์เล็กๆอ่ะนอนเบียดกันอยู่กันนะก็เลยต้อง เอาเงินเนี่ยไปไปดาวบ้านสิบห้าตารางวาเนี่ยอยู่กันทั้งบนทั้งล่างเพราะลูกหลานมันไม่มีที่ไปเราก็ต้องกัดฟันนะหาเงินส่งเนี่ย เดือนหนึ่งหลายหมื่นบาทบางเดือนเป็นแสนแสนบาทเพื่อลูกหลานค่าเทอมไปโรงเรียนค่ารถค่ากินเราก็ไม่อยากให้เด็กๆที่มันเป็นเด็กผู้หญิงนะโตขึ้นมาแล้วก็ไปโรงเรียนลำบากใช่ไหมเราก็ อยากได้เสื้ออยากได้อะไรที่มันเป็นสาวรุ่นๆน่ะ ลิปสตงลิปสติกอะไรของมันน่ะเราก็ เราก็หาเงินให้มันเรากลัวว่าพวกมันน่ะจะไปเอาเงินจากคนอื่นไปเอาเงินจากผู้ชายแล้วมันมันไม่ดีใช่ไหมเพราะเราเคยผ่านการแต่งหน้า ในอาบอบนวดมาแล้วเรารู้ว่า เด็กที่มาเป็นหมอนวดกันน่ะคือเด็กที่ครอบครัวไม่มีตังค์ทั้งนั้นน่ะเราก็กลัวหลานเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหม อดทนทุกอย่างเลยกิน ทำงานหนักมาตลอดชีวิตแล้วไม่เคยได้กินเลยส่งพวกมันเรียนตอนนั้นตอนนั้นแม่อยู่สระแก้วแต่ว่าพอหลังจากเนี้ยพอเริ่มมีบ้านก็ไปไปรับแม่มาอยู่ตอนแม่มานะขาก็ไม่ดีแล้ว หัวเข่าสองข้างก็เสื่อมหมดแล้วเอาแม่มาอยู่รักษาแม่พอพี่น้องโตเนี่ย พี่น้องก็ ไม่ค่อยเอาไหนเราก็เหนื่อยเหนื่อยขอเงินกันจนกระทั่งแบบ อายุเกือบหกสิบแล้วยังโดนขอตังค์กับพี่น้องขอตังค์อยู่เลยเริ่มทำยังไงถึงจะได้งอกเงินงอกเงย เปิดร้านทำผมอ่ะ มันก็มันก็พอได้กินได้อยู่ในบ้านก็พี่ก็ ไปไปซื้อตึกซื้อตึกตอนนั้นนะเงินไม่มีหรอกเงินมีอยู่ในบัญชีอ่ะไม่กี่บาทหรอกหมุนไปหมุนมา เป็นแสนสองแสนอะไรเงี้ยสามแสนเงี้ยหมุนไปหมุนมาพี่ก็เอาเงินไปซื้อ ไปดาวตึกตรงนั้นนะ ไปกู้แบงค์ พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าอ้วนตึกตรงนี้สวย ตายแล้วเงินมีอยู่แค่นี้จะผ่านได้ไงก็เลยทำเรื่องกู้แบงค์ให้มาเจ็ดล้านห้า อนุมัติผ่าน เป็นตึกหลังใหญ่มากห้าสิบตารางวาหลังใหญ่แท่งหนึ่งเลยมีลิฟต์ในบ้านด้วย พอซื้อตึกมาไม่มีเวลาไปเลยคือไปดูได้แต่เวลาจะขนของไปอยู่อะไรเงี้ยไม่มีกะว่าชั้นหนึ่งกับชั้นสองจะเปิดร้านชั้นสองจะอยู่ แล้วสามสี่ห้าให้คนเช่า ตอนนั้นนะผ่อนแบงค์เดือนละแสนกว่าบาท พี่ก็เก็บเงินทุกวิถีทางอ่ะเป็นคนไม่ใช้เงินทุกวิถีทาง เอาเงินมาผ่อนตึกเนี่ยสิบ แสนกว่าแสนกว่านะผ่อนมาปีหนึ่งไม่เคยเป็นหนี้เลยนะก็เลยไปขึ้นป้ายขายอาทิตย์หนึ่งมีคนมาติดต่อซื้อซื้อพี่สิบห้าล้านอีกอาทิตย์หนึ่งเขาโอนสิบห้าล้านนะ เราก็ไปใช้หนี้แบงก์หกล้านกว่าเราก็เหลือเงินอยู่เจ็ดล้านกว่าบาท ตกกระจายกับตัวเองจริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยกูมีเงินจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย เงินเขาก็เข้าบัญชีเราเราก็กด เอ ที เอ็ม ไม่เป็น ต้องไปตรวจตลอดเลยว่าเงินจริงไหมมันเป็นเงินฉันจริงไหมเจ็ดล้านเนี่ยจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยถามตัวเองมาตลอดไม่เคยทำตัวเวอร์ไม่เคยซื้อแบรนด์เนมไม่เคยซื้ออะไรทั้งสิ้นกางเกงก็มีอยู่ห้าตัวทั้งตลอดปีตลอดชาติก็ใส่อยู่งั้นเนี่ย ตอนนั้นน่ะพอเริ่มขายของปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นอ้วนรีเทิร์นกระเทยเงินล้านเป็นนายแบบบ้างแต่งหน้าไปถ่ายแบบบ้างไปเล่น เอ็ม วี บ้างอะไรเงี้ย
ก็คือเริ่มก้าวเข้ามาแล้ว
เริ่มก้าวเข้ามาเป็นเป็นตัวประกอบหนังมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยก็ไปก็ทำหมดอะ แต่นี้พอพอเสร็จปุ๊บนะเราก็ไม่เอาก็มาขายของแล้วมันมันเป็นกระเทยร้อยล้านใช่ไหมออนไลน์มันไม่มีใช่ไหมสื่อมันก็แบบประโคมข่าวกระเทยร้อยล้านรายการต่างๆก็เข้ามาสัมภาษณ์กระเทยร้อยล้านหนังสือเนี่ยสัมภาษณ์มาเยอะทุกเล่มไฮโซขนาดไหนก็สัมภาษณ์มาหมดแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บก็เริ่มมีคนติดต่อเขามาเล่นหนังไงตอนนั้นนะพี่ปื๊ดธนิตจิตกูลนะก็ชวนไปเล่นหนังพอเล่นหนังเรื่องหนึ่งเสร็จปุ๊บเฮ้ยเวลาเดินไปไหนมาไหนมันขายของง่ายมันมีตัวตนก็เลยเล่นมาเรื่อยๆเล่นหนังมาสิบเป็นสิบสิบเรื่องแล้วก็พี่คิงสมจริงศรีสุภาพเนี่ย ก็ชวนไปเล่นละครยาวมันก็ไปไปมาก็เล่นจนถึงปัจจุบันเนี่ย แล้วปีสองพันห้าร้อยประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ที่หมดหนี้ ตั้งแต่วันนั้นมานะมันคือวันที่เรามีความสุข จนกระทั่งทุกวันนี้แล้วก็มองย้อนกลับไปว่า ลำบากมากไหม ที่ผ่านมา ลำบากมากแต่ว่ามันคือบทเรียนชีวิต ที่ตอนอายุขนาดนี้เอามาเล่าสู่กันฟังเอามาเล่าให้ลูกหลานฟังได้ว่าสมัยก่อนลำบากมาขนาดไหน แล้วทำยังไงวันนั้นน่ะ วันที่เราสิ้นทุกข์อ่ะ แล้วเราเริ่มต้นมีความสุขอ่ะชีวิตมันมีความสุขที่แท้จริงคือยังไง คิดถึงเสมอคิดถึงเตี่ยเสมอว่า ถ้าเตี่ยไม่ตายอ่ะเตี่ยคงได้นั่งรถคันใหญ่ๆ เตี่ยคงภูมิใจว่า เป็นพ่อของอ้วนรีเทิร์นแม่ภูมิใจแม่บอกว่า ถ้าไม่ได้มึงกูก็คงไม่มีกินแบบนี้อะไรเงี้ยได้มึงนี่แหละถึงมีกินอยู่ทุกวันเนี้ย ขอให้มึงเจริญรุ่งเรืองนะอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ให้เงินแม่พี่ไม่เคยขาดมือ แม่พี่เคยป่วยหนักนะ เคยป่วยหนักติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไตวายไตหยุดทำงาน แล้วก็น้ำหนักมากๆเนี่ยก็กลายเป็นผอมลงมาสามสิบโลอยู่ ไอ ซี ยู หกสิบวัน พี่หมดไปหลายล้านบาทนะแต่ว่าก็ไม่เคยเสียดายนะ พี่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราดูแลเขาว่าหลายล้านบาทจนเอาเขาฟื้นขึ้นมาตอนนั้นก็มีความทุกข์นะเพราะไตมันหยุดทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเลือดมันก็ไม่ไม่ไปเลี้ยงมือใช่ไหมนิ้วมือแล้วนิ้วมือก็กลายเป็นสีดำ แล้วหมอบอกว่าคุณยายต้องตัดนิ้วมือนิ้วเท้าทั้งหมด ถ้าเกิดถ้าไม่ตัดนิ้วมือนิ้วเท้าทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเน่าแล้วมันจะเสียชีวิต แล้วจะต้องทำไงหมอถ้าอยากจะถ้าถ้าอยากจะให้คุณยายอยู่มีนิ้วเนี่ยจะต้องรอปาฏิหาริย์ว่าไตกลับมาทำงานก่อน แล้วก็จะบายพาสเส้นเลือดทีละเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยแสนห้า ให้เลือดมาเลี้ยงนิ้วมือแล้วหมอก็ไม่รับรองด้วยนะว่าทำแล้วเนี่ยนิ้วจะดีไหมเหมือนเดิมไหมแล้วตอนนี้ เราก็ทำใจไม่ได้ใช่ไหมที่ ที่แม่ จะต้องมีชีวิตอยู่แล้วนิ้วมือนิ้วเท้าจะต้องโดนตัดหมดใช่ไหมเราก็ทำใจไม่ได้ก็คุยกับหมอว่าให้ทำบายพาสตอนนั้นนะ ไปทำทุกอย่างขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างอะแล้วก็ ไตอะอยู่ๆไตมันกลับมาทำงาน คุณหมอบอกเลยนะว่าคุณยายเนี่ยคือหนึ่งในแสนที่รอดชีวิต ภูมิใจนะที่ทำให้พี่น้องลูกหลานได้ มีอยู่มีกินสบาย ทำให้แม่ของตัวเองเนี่ย บอกใครได้เต็มปากว่าเป็นแม่อ้วนรีเทิร์น แล้วก็ภูมิใจในประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตนะที่มันทำให้เราแข็งแกร่ง แล้วก็มันทำให้ เราได้ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์เป็นลูกเป็นพี่เป็นลุง กับพ่อแม่พี่น้องอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะต้อง อำลาจากโลกนี้ไปอะ เราก็จะไม่มีห่วงอะไรแล้วเพราะเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว